ของผมก็แบบถ้าเรื่องเกี่ยวกับวงที่เราเจอกันแบบว่าฟุกดังดังไวเกินไป แต่ผมจะบอกว่าก่อนที่เราจะดังหรือก่อนที่ทุกคนจะรู้จักอ่ะคือเราทำไปตรงเนี้ยมานานมากๆถ้าทุกคนเห็นตั้งแต่ที่สมัยที่ผมต้องลากเครื่องเสียงเก่าๆไปเล่นอะไรเงี้ยมันจะเห็นว่ากว่าจะได้ทุกวันนี้มันผ่านอะไรไปเยอะมากๆครับกว่าที่เราใช้กล้องโทรศัพท์อัดคลิปนู่นนี่นั่นเราแบบลงมันแบบไม่มีคุณภาพเลยผมทำมานานมากๆกว่าจะมีวันนี้ใช่
ย้ำทีๆ
สวัสดีครับ ผมโจจาก Pro Plug In นะครับ และในวันนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมีการเชิญเด็กนะฮะ เด็กรุ่นใหม่วัยมัธยมนะครับ อายุไม่ถึง 20 ปีมาออกรายการนะครับ และเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เขามากันเป็นวง วงนี้เป็นวงที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์นะครับ ให้กับวงการดนตรีในบ้านเราในปีที่แล้วนะครับ เขาสามารถก้าวขึ้นมาโด่งดังในระยะเวลาอันรวดเร็ว มีฐานแฟนคลับเยอะแยะมากมาย และปัจจุบันเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินให้กับค่ายเพลงอันดับต้นๆของประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวัยเท่านี้เขาเผชิญความเฟลอะไรมาบ้าง คุณผู้ชมคงสงสัยนะครับ แต่ผมรับประกันได้เลยครับว่าความเฟลมันไม่เลือกอายุนะครับ เรามาติดตามกันไปพร้อมๆกันนะครับว่าวง Yes Indeed เขาได้เผชิญความเฟลอะไรกันบ้างในวัย 10 กว่าๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
ผมเนี่ยตั้งแต่ประมาณป .2 ป .3 ครับผมเล่นเปียโนแล้วทีนี้ตัวผมมันชอบตีกลองก็เลยพ่อเลยส่งไปเรียนกลองอีกน่าจะประมาณป .3 ป .4 พอเรียนกลองว่าผมก็อยากเล่นกีตาร์เป็นแต่ว่าไม่มีแต่ว่าอันนี้พ่อไม่ส่งแล้วก็เลยหัดเอง
<laughs> พ่อท้อและส่งไปไม่เล่นสักอย่าง
ส่งหลายเครื่องจัด <laughs> ก็เลย
อุตส่าห์ไปเรียน
หัดเองตอนประมาณป .5 ป .6 ครับผมเนื่องจากเราดูซีรีส์ฮอร์โมนและเป็นเหมือนแบบ inspiration ในการเล่นกีตาร์ของเรา
ของหนูมันเหมือนแบบว่ามันร้องได้จากการที่ฟังพ่อแม่เป็นนักดนตรีใช่ไหมคะเหมือนแบบฟังมาตั้งแต่เด็กใช่มันซึมซับ
ซึมซับอ่ะมันเหมือนแบบฟัง ทุกวันแบบชินหูบนรถก็ฟัง
อ่า
อะไรห้องน้ำก็ฟังอะไรแบบเวลาเขาไปงานแล้วก็ไปอยู่หลังเวทีมันก็ได้ยินแบบได้ยินทุกวันมันแบบซึมซับครับผม
ใช่ได้ยินตลอด
ปกติตอนแรกผมเป็นคนไม่เล่นไม่ทำกิจกรรมอะไรเลย ทีนี้พอเห็นรุ่นพี่เขาเล่นบนเวทีงาน Open House อะครับก็รู้สึกว่าอยากลองเป็นแบบนั้นดูบ้างอยากเล่นแบบนั้นอยากขึ้นมาอยู่บนนั้น ก็เลยเริ่มทำวงกับเพื่อนในมัธยมต้นนะครับตอนแรกไม่มีคนเล่นเบสผมก็เลยไปเบสก่อนสักพักก็ย้ายไปกีตาร์ครับแล้วก็ช่วงประมาณม.3 ผมย้ายไปกลองรู้สึกว่าการตีกลองเนี่ยมันรู้สึกว่ามันใช่กับเรามากที่สุดมันเหมือนว่าเราได้แบบตีแล้วเหมือนเราได้ระบายอะไรบางอย่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตีกลองตั้งแต่นั้นครับ
ถ้าถามว่าเริ่มเล่นกีตาร์ตอนไหนผมเริ่มเล่นตั้งแต่ป .2 ครับเล่นตามคุณพ่อแต่ว่าพ่อผมไม่ได้เป็นนักดนตรีครับเล่นแค่ขำๆผมก็ซึมซับมาเรื่อยๆจนถึงช่วงป .6 ม .1 อย่างเงี้ย ครูที่โรงเรียนเขาก็เหมือนเห็นว่าเราเล่นกีตาร์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยให้ลองไปแบบฟอร์มวงเล่นแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มจริงจังมาตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆครับตอนแรกสุดคือฝึกเองหมดเลยก่อนที่จะมาเรียนชั้นม.ปลายครับ
ผมเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กนะครับก็คือเหมือนแม่บังคับเรียนเปียโนตอนนั้นก็คือแบบไม่ชอบเลยก็คือร้องไห้ทุกครั้งที่เรียนแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆจนตัดสินใจว่าสรุปยังไงก็จะไม่เรียนแล้วสรุปก็เหมือนแม่ก็ให้ไปเรียนอีกที่นึงแต่รอบนี้ก็คือวัตถุประสงค์การเรียนก็คือไม่ต้องสอบเกรดไม่ต้องจริงจังคือเราเล่นเพื่อความสุขของเราหลังจากนั้นก็รู้สึกชอบแล้วก็ค่อยๆจริงจังเล่นมาเรื่อยๆ
คือก่อนหน้านั้นสมัยป .6 เลยป .5 ป .6 ผมชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วเล่นกับเพื่อนแต่เล่นเพลงร็อกเล่นกับเพื่อนที่เรียนคือแบบพอเลิกเรียนหรือแบบทุกอาทิตย์เราจะแบบตั้งใจที่จะไปเล่นในห้องซ้อมกับเพื่อนๆใช่ผมก็เล่นกับเพื่อนแล้วทีเนี้ยเพื่อนมันก็ไปเรียนอย่างอื่นกันต่อผมก็เลยนั่งเล่นกีตาร์เดี่ยวๆแบบเหงาๆทีนี้ผมก็เลยชวนน้องมาเล่นกัน cover กัน2คนครับผมแต่ว่ามันไม่มีใครดูเราไม่มีใคร
อ่า
support เราเราก็เลยหาช่องทางที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนภายนอกรู้จักเรามากขึ้นเป็นเหมือนการ PR ตัวเองโดยการที่เราไปเปิดหมวกข้างนอกเราก็เลยไปกัน2คนเลยวันนั้นผมไปเล่นที่กาญจนบุรีครับเป็นจังหวัดแรกโอ้วันแรกที่ไปเล่นที่กาญจนบุรีต้องแบบมีป้าขายซีดีด่าเลยครับผม
เขาก็เหมือนแบบว่าร้องอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่รู้เรื่อง
ใช่ร้องตึ๊ดอะไรกันร้องตึ๊ดอะไรกันคนจะขายของนู่นนี่นั่นแต่สำหรับผมตอนนั้นก็เขินตื่นเต้นถึงมันจะไม่มีคนดูแต่เรารู้สึกว่าอายพอกลับกรุงเทพมาหลังจากตอนนั้นเราก็เริ่มเดินสายเลยครับไปแต่ละที่ไปแต่ละที่แบบเยอะมากผมเล่นกับเค้กแล้วทีเนี้ยมันรู้สึกว่ามันเริ่มอิ่มตัวคือมันเริ่มเบื่อเพราะว่ามันเป็นรูปแบบโฟล์กแล้วมันเริ่มแบบทำให้เราไม่อยากเล่นมันเริ่มเบื่อมากขึ้นผมอยากให้วงมันรู้สึกว่ามันแน่นมากขึ้น
อ่า
full band มากขึ้นผมก็เลยรู้จักกับมังกรตอนประถมอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันก็เลยลองชวนมาเพราะว่าเห็นรูปเขาจากตาม Facebook หรืออะไรพวกนี้ครับที่เขาโพสต์รูปตีกลองก็เลยลองชวนมาถามมีกลองไหมก็แบกกลองไฟฟ้ามาลองตีกัน
ทะเลเนี่ยก็จะเป็นเหมือนช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดแรกๆเลยมั้งคะแล้วก็หนูแบบได้รู้จักกับเพื่อนของทะเลแล้วก็เพื่อนเขาก็แนะนำให้รู้จัก
ทุกคนจะแบบ
หลังจากที่ฟอร์มวงมี4คนเขาก็เล่นกันที่เอเชียที
เล่นกันมาสักพักหนึ่ง
ใช่
วันลอยกระทง
วันนั้นวันลอยกระทงครับผมก็ไปเที่ยวที่นั่นกับครอบครัวแล้วก็เจอวงนี้เล่นกันอยู่ก็แบบเห็นก็แบบเฮ้ยนี่แบบคือผมอยากเปิดหมวกอยู่แล้วเพราะว่าผมเคยเล่นดนตรีกับเพื่อนที่โรงเรียนแบบเล่นแบบสนุกสนุกแต่ว่าไม่ได้จริงจังเลยแล้วก็แบบเห็นวงนี้มาเล่นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเราอยากเล่นบ้างผมก็ลองทัก DM ไปหาทุกคนครับแล้วก็เค้กเป็นคนตอบก่อนเพราะว่าทุกคนไม่มีใครตอบสักคนครับ
เป็นผู้ให้โอกาสน้อง
ผู้ให้โอกาสใช่หลังจากนั้นผมก็เลยยกเปียโนไป
ที่แบบ
ตัวนี้เลยฮะหลังตัวนี้เลย
มันไม่เห็น
น้ำหนักประมาณ50กว่าโลแบบเป็นเปียโนแบบใหญ่มากก็คือยกไปกับแม่2คนแล้วก็ไปเล่น
เอาตัวนี้เหรอ
คือตอนนั้นคือแบบพอเขาชวนไปคือเรายังไม่มีอุปกรณ์สำหรับการแสดงเลยก็คือก็เลยเป็นมันเป็น
แล้วแรง ใช่
MIDI แบบที่เขียนเพลงในคอม
เขียนเพลงใช่ครับ
ก็ยกไป adapt พอเสียบปุ๊บไม่ติดโลกเลยแบบคือแบบเหมือนคนดูอะร้องแบบเป็นกำแพงแล้วผมก็ไปนั่งโดดๆอยู่คนเดียวแล้วก็แบบคนอื่นเขาก็เล่นกันผมก็
แต่
กดเท่าไหร่ก็ไม่ดังก็แบบเรียกแทบจะวิ่งวุ่นอยู่รอบคีย์บอร์ดลองหลายวิธีมากก็คือแบบลองโทรไปหาครูดนตรีโทรปรึกษาคนนู้นคนนี้ทำยังไงก็ไม่ได้จนเหมือนมีพี่แบบนักดนตรีคนหนึ่งอะที่เขามาดูเราก็เดินเข้ามาช่วยแล้วก็ช่วยแบบแก้จนสำเร็จคือถ้าไม่มีเขาวันนั้นก็คงไม่ได้เล่น
คืออย่างที่เราบอกว่าก่อนเป็น5คนแล้วเรามีแฟนคลับอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วพอเล่นสยามเนี่ยกลุ่มแฟนคลับฐานเราจะเป็นพวกแบบเด็กนักเรียนแล้วก็แบบวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยหรือแบบผู้ใหญ่ก็มีพอสยามมันเป็นที่ที่แบบรวมคนง่ายใช่ไหมฮะแบบเดินทางง่ายพอไปวันศุกร์เนี้ยแล้วมันมีงานพอดีเขาก็เลยมารอเราปั๊บมันเกิดเป็นเหมือนมันไทยมุงอะครับผมคนที่ข้างหลังเขาจะเฮ้ยใครวะใครวะใครวะมันและเสียงเราจะเปิดให้คนแบบได้ยินทั้งหมดมันจะเป็นเหมือนการ PR ตัวเราไปอะแล้วคนก็เข้ามาเข้ามาเข้ามากันแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเราไปลงวันนั้นน่าจะ200-300 คนได้ที่ยืนดูเราแล้วพอเราโปรโมทใน TikTok ว่าอาทิตย์หน้าเรามาเล่นตรงนี้นะบริเวณนี้นะคนก็แบบแชร์ไปเยอะมากแบบแชร์เป็นพันอะแล้วพอ มาถึงอาทิตย์หน้า ผมจำได้ว่ารถผมเสีย ผมต้องขึ้นแท็กซี่มา ผมลงรถมาแบบเอ้ยคนแบบโบกมือทักทายหรือแบบอะไรเงี้ย คือมันเป็นครั้งแรกที่เราเฮ้ย
มันเหมือนจุดเปลี่ยนของพวกเราด้วย
ตกใจ ใช่มันเหมือนชีวิตเอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วพอเราเดินไปถึงตรงนั้นปั๊บไอ้ตรงบริเวณที่เราจะเล่นนะครับ คนมานั่งล้อมเป็นแบบเหมือนแบบศิลปินแบบมาเล่นเลยอ่ะเหมือนมารอดูคอนเสิร์ตหรือแบบซื้อบัตรคอนเสิร์ตเพื่อมาดูใครสักคนอ่ะ
เยอะเยอะมาก เยอะมาก
วันนั้นผมจะเดินกลับเลยผมตกใจผมกลัว
ใช่ คือมันเป็นประสบการณ์เซตเครื่องที่เราอายและตื่นเต้นมากที่สุด
กดดัน กดดันมากเป็นการเซตเครื่องที่กดดันมากผมมาถึงตอนแรกแบบเขามาดูเราเหรอวะ
ใช่ หรือมีวงอื่นเล่นก่อนเราวะอะไรอย่างนี้ ชื่อนี้ต้องจริงๆต้องบอกว่ามันมาจากข้อความคอมเมนต์ต่างๆ จากช่องทางโซเชียลที่ว่าเราไปอ่านเจออะไรอย่างนี้เขาก็มาเม้นว่าแบบตอนนั้นคือช่วงสยามแตกแล้ว
อืม
แต่เรายังไม่ได้มีชื่อวงเลย เราก็เลยคิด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 แต่เราไปเจอคอมเมนต์มันก็มีคำว่าใช่เลยวงนี้มันใช่เลยมันเป็นกลับมาสู่กระแสนู่นนี่นั่นปั๊บแล้วก็คำว่าใช่เลยเนี่ยเป็นคำว่า yes indeed ครับผมใช่เลยเยี่ยมมาก
มันคือความแตกต่างของแต่ละคน
ใช่ครับ
ที่รวมกันแล้วมันเข้ากัน
ใช่
เลยแปลว่า yes indeed ค่ะ
ตอนแรกสุดผมก็ไม่ได้มองว่าวงของทั้งที่เราอยู่กัน5คนนะครับมันจะไปได้ขนาดนี้ผมก็เอาตรงก็มองว่าแบบโอเคเราก็เล่นเก็บชั่วโมงบินเราไปเสร็จแล้วจบจากวงนี้เราก็คงออกมาทำอย่างอื่นอาจจะแบบเป็นนักดนตรี
คือชั่วโมงบิน
backup หรือว่าอาจจะทำเพลงกันเองแบบอารมณ์เหมือนฝันลมๆแล้งๆอะครับแบบถ้ามันดังก็ดีถ้ามันไม่ดังก็ไม่เป็นไรก็เล่นดนตรีเลี้ยงชีพไปอะไรเงี้ยอนาคตนะครับ
ไม่เคยฝันว่าอยากเป็นศิลปินเลย เพราะว่าเหมือนว่าเคยเห็นแบบพอพูดกันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากเป็นศิลปินนี่ก็คงคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นได้จริงๆเหรอพอได้มาถึงจุดนี้ก็คิดว่าเออฝันที่แบบเราไม่กล้าจะฝันมันถึงจุดนี้ได้ยังไงแบบทั้งที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้อะ
ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะมีวันนี้ก็คือที่ผมมาเล่นกับวงนี้ก็พอแค่แบบเราอยากเล่นแล้วก็มาเล่นเพื่อแบบความสุขเฉยๆแต่พอมันมาวันนี้ก็แบบรู้สึกทึ่งว่าแบบ
เราทำได้
เราทำได้แล้วมัน
ณตอนนั้นนะครับที่เล่นกันเมื่อก่อนผมก็รู้สึกว่าไอ้แค่การที่ผมได้ทลายกำแพงของไอ้ความขี้อายความไม่กล้าของตัวเองเนี่ยออกมาเล่นกับพวกนี้แล้วมีความสุขกับการที่ได้เล่นดนตรีให้คนอื่นดูผมว่ามันถือเป็นกำไรในตรงนั้นของผมแล้วครับซึ่งตอนนี้มันเหมือนว่ามันเกินความคาดหมายมาแบบมากๆเลยครับก็มันเคยเป็นความฝันของผมในตอนเด็กๆครับใช่ที่แบบอยากเป็นอย่างนั้นอยากแบบดูหนังดูอะไรก็อาจจะดูแบบซีรีส์เดียวกับพรนะก็แบบอยากเล่นอย่างนั้นบ้างอะไรครับก็พอเราได้มาถึงจุดนี้มันรู้สึกว่าเราต้องเต็มที่กันต่อไปครับเพื่อแบบให้มันได้ไปจุดที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ผมเคยเจอคอมเมนต์นะแบบว่ามาเม้นต์ใน จำไม่ได้ว่าเป็น TikTok Post หรือว่า TikTok ใครสักคนนี่แหละมันเป็นคลิปผมโซโล่มันก็เห็นเอฟเฟกต์เห็นกีตาร์ที่ผมใช้งั้นพี่คนหนึ่งมาเม้นต์บอกว่าโหทั้งชุดนี่แพงกว่าของกูที่เล่นในผับอีกอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะตอบเขายังไง
มังกรนี่ไงเจอคอมเมนต์แบบประมาณว่าแบบหล่ออย่างเดียวฝีมือยังไงอะไรเงี้ยเยอะมาก
ผมเข้าใจว่าแบบ ตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยเรียนมาก่อน ตอนนั้นเราก็เล่นด้วยความสนุกก็อาจจะมีปัญหาแบบเล่นเหลื่อมเล่นเร่งอะไรครับบางอย่างก็เหมือนไม่มีวัตถุดิบพอที่เอาไปใส่ในการแสดงอะไรครับ
ของผมก็แบบถ้าเรื่องเกี่ยวกับวงที่เราเจอกันแบบว่าฟุกดังดังไวเกินไป แต่ผมจะบอกว่าก่อนที่เราจะดังหรือก่อนที่ทุกคนจะรู้จักอ่ะคือเราทำไปตรงเนี้ยมานานมากๆถ้าทุกคนเห็นตั้งแต่ที่สมัยที่ผมต้องลากเครื่องเสียงเก่าๆไปเล่นอะไรเงี้ยมันจะเห็นว่ากว่าจะได้ทุกวันนี้มันผ่านอะไรไปเยอะมากๆครับกว่าที่เราใช้กล้องโทรศัพท์อัดคลิปนู่นนี่นั่นเราแบบลงมันแบบไม่มีคุณภาพเลยมันผมทำมานานมากๆกว่าจะมีวันนี้ใช่
ย้ำที
คนเรามันก็คิดหลายอย่างแหละบางทีเขาอาจจะมองแค่เปลือกเราว่าแบบ
ใช่
หน้าตามันดีมีคนดูมีแต่แบบนักเรียนวัยรุ่นก็มากรีดเพราะอะไรกรีดเพราะหน้าตาเหรออะไรเงี้ยคือเขาก็มีสิทธิ์คิดได้แต่ว่าบางทีถ้าเขาได้เห็นเบื้องลึกของเราว่า process ในการทำงานกว่าที่มันจะมาเป็นตอนเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ไงเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ครับ
คนเรามันแบบถูกสั่งสอนมาไม่เหมือนกันเลยว่าเกิดมาใน process ที่ต่างกันก็อาจจะมีความคิดที่ต่างกันหนูคิดว่าคนเราสามารถคิดอย่างเงี้ยได้หลายด้านค่ะมันไม่มีใครที่
ถูกผิด
ใช่มันไม่มีใครไม่มีความคิดไหนที่ถูกหรือว่าความคิดไหนที่ผิดอยู่แล้ว
ก็เข้าใจทุกมุมมองเพราะว่าเหมือนมีหลายคนก็มีคนแบบชอบก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมีคนชอบเราตั้งเยอะทำไมเราต้องไปสนใจแบบคน
ใช่
อืม
ที่ไม่ได้ชอบเราด้วย
เราก็ไม่สามารถไปแบบบังคับความคิดใครได้ครับเพราะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดในส่วนของเขาที่เขาอาจจะแบบเห็นแล้วเขาก็คิดได้ตามที่แบบเขาคิดมาครับใช่ผมอยากเต็มที่ให้กับคนที่เขา support เราอะครับให้คนที่เขารักเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็มอบความรักให้กับเขาไปส่วนคนที่ให้ความรู้สึกแบบลบๆมาก็ถ้าเกิดบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราผิดหรือเราควรต้องแก้ไขจริงๆมันก็รับมาพัฒนาตรงนี้ได้ครับแต่ว่าผมก็จะพยายามไม่ไปคิดตรงส่วนที่มันจะทำให้เรารู้สึกแบบท้อหรือเรารู้สึกลบ
ไม่ดี
อืม
นะครับ
ถามว่ากดดันไหมก็กดดันมากขึ้นจากที่เราเล่นแบบจอยๆกันไม่มีแบบแผนอย่างที่เราบอกคือเราเล่นเพื่อความสนุกอาจจะคนที่อาจจะแกะมาบ้างหรือส่งเพลงให้ฟังอาจจะไม่แกะแต่ว่าการมาของเราคือเป็นการ improvise หรือด้นสดตลอดแต่พอเราต้องขึ้นมาเป็นศิลปินเงี้ยเราก็เขาเรียกว่าไงต้องฝึกซ้อมแล้วก็ทำโชว์ให้มันมีคุณภาพให้สมกับมาตรฐานมากขึ้นครับผม
มาตรฐานมันต้องเท่ากันทุกงาน
ใช่มาตรฐานต้องเท่ากันทุกงาน
ใช่ ก็เราถือว่าเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่ารุ่นเล็กที่สุดเลยก็ว่าได้ใช่แล้วก็เหมือนแบบเรามีหน้าที่ของแต่ละคนที่แบบต้องรับ
แตกต่างกัน
ใช่ต้องแบบรับมอบหมายกันของแต่ละคนเพราะว่าต่างคนก็ยังต่างเรียนกันอยู่ก็จะมีทั้งเรียนแล้วก็ต้องมาทำงานก็เหมือนแบบเปลี่ยนจากความชอบเป็นอาชีพที่แบบเราต้องฝึกฝนแล้วก็ทำตามมาตรฐานให้มันแบบดียิ่งขึ้น
เราจะมีส่งไป train เรียนร้องเรียนเต้นเพื่อให้แบบ
เรียนมากขึ้น
ใช่ให้เรียนพวกนี้มากขึ้นสิ่งที่เราไม่รู้เขาก็ส่งไปเรียนให้รู้มากขึ้นเพราะพวกเราอย่างที่บอกก็คือแต่ละคนฝึกกันมาเองหมดมีเรียนบ้างนิดหน่อย
ผมนี่ก็จะโดนหนักเลยครับก็ในเรื่องของ part กลองบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพอเราขยับอย่างที่เหมือนแพนเคยพูดเมื่อกี้ว่าแบบขยับจากความชอบเป็นอาชีพที่อยู่บนพื้นฐานความชอบครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันมีคุณภาพเป็นมาตรฐานมากขึ้นตามที่แบบมันสมควรจะแบบเป็นนะครับทีนี้ก็ผมก็จะโดนแบบไปเรียนกลองไปแบบ
ฝึกใช้จังหวะนอม
ไปฝึกแบบออกกำลังกายเข้าฟิตเนสเพื่อให้แบบมันตีแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็หลายๆอย่างเลยก็จะต้องฝึกให้ตัวเองเพิ่มขึ้นอีกครับ
ก่อนที่จะเข้าตอนกำลังเลือกกันว่าอยู่ค่ายไหนผมก็ ดูแล้วแบบแกรมมี่นี่ถ้าเข้าไปเราต้องทำใจว่าแบบต้องอัพมาตรฐานตัวเองเพื่อให้แบบเทียบเท่ากับมาตรฐานที่เขาจะแบบอาที่ศิลปินของเขาต้องเป็นนะครับก็ค่อนข้างกดดันแต่ก็มันดีครับ ตัวผมเองนะก็คงจะทำงานในสายดนตรีต่อไปอาจจะเป็นนักดนตรีอาจจะ นอกจากเล่นกีตาร์จะเล่นอย่างอื่นก็ได้ตอนนี้ผมอยากฝึกกลองเหมือนกันอะไรเงี้ยครับถ้ามองในวงก็คงจะเป็นวงที่โตขึ้นแล้วก็เพลงก็อาจ จะหนักขึ้นตามอายุวัยเรา
ตัวผมอยากเก่งขึ้นครับแล้วก็อยาก สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเลยครับอยากให้ทุกคนเนี่ยร้องเพลงของพวกเราได้
ใช่
หลายๆเพลงเลยครับ
อยู่ในสายงานนี้แหละครับ แล้วก็เป็นวงที่แบบทุกคนโตขึ้น แฟนคลับก็โตขึ้นไปกับเรา แล้วก็ฝีมือพวกเราก็หวังว่าจะเก่งขึ้นครับ
ของผมก็น่าจะเป็นศิลปินต่อไปครับผมก็ไม่รู้บอกไม่ได้ว่ามันจะอยู่เบอร์ไหนหรืออันดับไหนแต่ว่าก็คงเล่นแบบทำผลงานเพลงในสายงานนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ของหนูก็มองภาพว่ามันคงจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนไปจากตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้พวกเราอาจจะเป็นวงดนตรีที่มันเด็กน้อย
ใช่
แต่ว่าต่อไปเราก็ต้องเป็นวงดนตรีที่มันดูแบบโตขึ้น หรือว่าอาจจะเปลี่ยนสไตล์ไปอะไรประมาณเนี้ยคงอยากจะเป็นวงที่เด็กรุ่นหลังๆพูดถึงว่าแบบวงดนตรีเนี้ยมันเคยเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนให้ลุกออกมาทำตามความฝันก็คงอยากที่จะเป็นไอดอลของคนในแบบยุคเหมือนแบบคนต้องพูดถึงเราอะไรประมาณนี้ในยุคนี้ค่ะ
ความเฟลของผมอาจจะเป็นในมุมมองคอมเมนต์หรือคำพูดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นคือตลอดตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ประถมจนโตผมจะเจอคำพูดเยอะมากจากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้างหรือครูบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ เรียนเก่งเรียนไม่เก่งจะไปทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยก็อะไรเงี้ยฮะทุกวันนี้เราก็ทำให้เขาเห็นว่าจริงๆผมไม่ได้เรียนเก่งแต่ผมสามารถทำอย่างอื่นได้มันคือสิ่งที่คนเรียนเก่งก็เขาทำในสิ่งที่เขาทำได้ที่ผมทำไม่ได้แต่สิ่งที่ผมทำคนที่เรียนเก่งก็บางคนก็อาจจะทำไม่ได้
ความเฟลผมว่าผมมองเป็นเพื่อนนะครับวันนี้มาปุ๊บเอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> แล้วแบบมันอาจจะเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยแต่ผมก็อยากมองให้มันเป็นเพื่อนเราที่แบบมันมาปุ๊บเราก็จะแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างอะไรนะสักพักก็แบบ bye bye อย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แต่ว่าแบบอาจจะเบากว่านี้อะไรเงี้ยครับ
ความเฟลสำหรับผมมันเป็นเหมือนบทเรียนนะครับ คือถ้าทางชีวิตนี้มันแบบเรียบง่าย มันไม่มีปัญหาอะไรเลย เราก็คงแบบอยู่ไปวันๆในที่แบบอ้าวก็ทุกอย่างก็ perfect ดีแล้วนี่ ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลย ความเฟลก็เหมือนบทเรียนแล้วก็แบบเหมือนอย่าไปท้อกับมันเพราะว่ายังไงสักวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องผ่านไปได้อยู่ดีแล้วเมื่อเราผ่านไปได้มันก็มีเรื่องเฟลใหม่เข้ามาอยู่ดีมันก็เหมือน
ใช่
การไต่ไปทีละขั้นนะครับคนที่แบบไม่เฟลก็คือคนที่แบบไม่ทำอะไรเลย
ก็ความเฟลของหนูมันเหมือนความท้าทายในชีวิต เหมือนแบบว่าเราก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ด้วยอะไร บางคนอาจจะเจอคอมเมนต์ที่เจอแค่นี้มันคงแบบไม่ไหวแล้วกับชีวิต แล้วก็อาจจะคิดอะไรมากมายจนทำให้ตัวเองแบบลบไปวันๆพอเนี่ย แต่ว่ากลับกันหนูอาจจะคิดในแง่บวกมากยิ่งขึ้น เราไม่ต้องเอาแบบคอมเมนต์ต่างๆ หรือว่าความที่เรา fail จากชีวิตเนี่ยมาเป็นเขาเรียกอะไรจุดที่สำคัญในชีวิตเราปัดมันตกไปแล้วก็คิดบวกมากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ
ผมมองความ fail เป็นเหมือนบททดสอบภูมิคุ้มกันของชีวิตนะครับถ้าเราไม่เคย fail เลยแล้วเรามา fail ครั้งแรกมันแบบอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆมากอะณตอนนั้นอะเราอาจจะรู้สึกแบบโห down ว่ะแล้วเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เราจะ recover มันยังไงแต่พอเรา fail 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 ไปเรื่อยเหมือนมันเพิ่มภูมิคุ้มกันเราครับให้แบบเราแกร่งขึ้นเราเจออะไรแล้วก็แบบเหมือนนิ่งขึ้นนะครับมองว่าเป็นบททดสอบแล้วก็ช่วยให้เราเก่งแล้วก็แกร่งขึ้นครับ
ก็อยากจะขอบคุณแบบทุกคนที่ให้โอกาสเลยจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเราก็คือมาเล่นจากความสุขแล้วก็มันเกินฝันแบบมันเกินฝันจริงๆอ่ะเราไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้แบบมีคนแบบมาดูเยอะขนาดไม่ต้องถึงขั้นศิลปินก็ได้
เอาง่ายๆไม่ได้ฝันว่าทุกคนจะรู้จักเรา
ใช่
เยอะขนาดนี้
ขอบคุณที่เชื่อในตัวเราแม้ในวันที่เราไม่ได้เชื่อในตัวเองค่ะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณจริง ๆ ที่แบบแววตาแต่ละคนที่แบบมาดูเราทุกคนดูแบบเชื่อมั่นในตัวว่าพวกเราจะทำได้ แล้วก็ถึงวันนี้ทุกคนก็ยังมองมันอยู่อย่างนั้นอยู่ ก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ support พวกเรามาถึงวันนี้เลย
แบบบางคนมองเราเป็นไอดอลเลยด้วยซ้ำนะแบบเด็กบางคนรุ่นใหม่ๆหรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนคือกลับมาเล่นดนตรีหรือกลับมามี passion ในการเล่นดนตรีเพราะพวกเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมภูมิใจตรงนี้ในตัวเองมากๆ
ก็ขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ติดตามเราทุกๆผลงานแล้วก็ทุกๆโชว์ที่เราเล่นมา support กันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆแล้วก็แบบมันดีต่อเรามากๆแบบเหมือนเราได้รับพลังบวกจากพวกเขาอะครับก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเราแบบเติมเต็มความฝันได้
ก็อยากขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่แบบเชื่อในตัวพวกเราแล้วก็เราก็จะขอสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองให้ได้เก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆจนเติบโตแล้วก็อยากเติบโตไปพร้อมกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
ทุกคน เป็นเพลงเกี่ยวกับความสัมพันธ์หนึ่งอาจจะแบบเพื่อนชอบเพื่อนหรือแบบพี่ชอบน้องน้องชอบพี่อะไรเงี้ย
เป็นการแอบชอบของคนนึงอยากที่จะเลื่อนชั้น
เป็นการชอบของ เลื่อนชั้น
อยากที่แบบจะก้าวผ่านความสัมพันธ์ที่มันแบบรุงรังนี้ไปให้ได้สักทีก็จะเป็นยังไงต่อก็ไปติดตามชมในเพลงแล้วก็
ใช่ ใช่
MV นะคะ
ใช่ <laughs> เพลงสนุกมาก
นี่ จริงๆเรียกได้ว่าเป็นเพลง
มันไม่เศร้าแล้วก็ไม่
In Love ได้เลยครับผมเป็นแนวป๊อปร็อก In Love
คือแอบชอบป๊อปร็อก
มันดูกึ่งกึ่งอะแอบชอบอะ
แอบชอบ แอบชอบ
มันดูแบบไม่ได้เศร้าสุดแล้วก็ไม่ได้แบบรักสุดอะไรเงี้ย
เหมือนอยากจะเลื่อนชั้นกับเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใครที่อยากจะเลื่อนชั้นก็ต้องไปฟังนะฮะ เพื่อจะได้เลื่อนชั้นกับเขาบ้าง
ตัวเองฟังเป็นร้อยรอบก็ไม่เอานะ
นี่
พูดแล้วมันเข้าตัวเองกันจริง
<laughs>
แม้จะไปนั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อเธอหิวแม้จะช่วยติวทุกครั้งที่เธอไม่เข้าใจ แม้จะช่วยทำกันบ้างที่มากสักแค่ไหน ก็แค่เพื่อนที่ดี หรือต้องชวนเธอไปเรียนพิเศษให้เจอถึงเสาร์อาทิตย์จะได้เป็นคนพิเศษกับเธอสักทียังเหลือวิธีไหนที่จะได้หัวใจ เธอคนนี้ ที่เพิ่งจะสอบเสร็จเรียกว่าไม่จำที่ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนไป เรียกว่า miss you แล้วข้างในใจ เธอเป็นเหมือนฉันไหมบอกให้รู้สักที ไม่นานเท่าไรเราคงจะได้เรียนฉันเรียนแล้วนานเท่าไรจะได้เลื่อนฉันคนนี้ เมื่อไรเพื่อนที่ดีได้เลื่อนเป็นแฟน
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะพวกเรา Yes Indeed ค่ะ
Yes Indeed ครับ ก็ผมมังกรนะครับรัชนนท์ วกิจไพบูลย์อายุ 19 ปี เป็นมือกลองวง Yes Indeed ครับ
ก็ผมพอนะครับนรากรอิสระวรางกูลครับเป็นมือกีตาร์แล้วก็นักร้องนำวง Yes Indeed ครับผม
ผมตินภูจิตนิรันดร์นะครับ อายุ 16 เป็นมือคีย์บอร์ดวง Yes Indeed ครับ
หนูแพนเค้กอิสรีอิสระวรางกูลนะคะอายุ 17 ปี เป็นนักร้องนำวง Yes Indeed ค่ะ
ผมเลยยศกรนะครับ อายุ 16 ปี เป็นมือกีตาร์โซโล่วง Yes Indeed
เอาละครับก็หลังจากที่เราดูเทปกันไปแล้วนะครับก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากว่าที่เขาจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้เนี่ยเขาจะต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างและแม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับเขาก็ยังจะต้องแลกเสียสละอะไรในเรื่องส่วนตัวมากมายทั้งเวลา ความรับผิดชอบและความเสียสละในอีกหลายๆด้านเพื่อที่จะทำให้เขาเดินหน้าสู่ความฝันและสิ่งที่น่าประทับใจในตัวน้องๆนะครับลองจินตนาการกันดูนะครับว่าเราในอายุตอน10 กว่าๆเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าสู่ความฝันเท่าเขาหรือเปล่าเราพร้อมที่จะแบกรับความกดดันในระดับเท่าเขาหรือเปล่าในวัยนั้นนะครับสิ่งนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น้องๆวง Yes Indeed ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนอายุ 40 กว่าอย่างผมแล้วก็เชื่อว่าให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่ดูคลิปนี้กันอยู่ทางบ้านครับและถ้าเกิดทุกคนชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับอยากติดตามคนไหนอยากดูคนไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับว่าอยากที่จะฟังใครเราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะไปสัมภาษณ์ท่านเหล่านั้นมาให้นะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ